สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมกับ thewebevilrock และนี่คือ DayZ Solo จะเป็น episode ที่พาทุกท่านไปผจญภัย และบอกได้เลยว่าเส้นทางที่ผมกำลังเดินไปนั้น มันเต็มไปด้วยหลุมทางขรุขระมากมาย ก็ขรุขระพอกับหน้าผมนั่นแหละ อัปเดตใหม่ มีปืนยิงลูกระเบิดสวัสดีสงคราม <laughs> เวียดนาม welcome back you know เชี่ยมันโคตรตลกเลยวะ ไหนจะลูกบอลเขียวๆอะไรระเบิดแก๊สพิษ โอ้โห พับจีครับ copyright copyright this ไรนะ แม่งเอ้ยนึกว่าผับนึกว่าเล่น พับจี อยู่ เหมือนได้ยินเสียงหญ้าขยับไม่รู้ว่าเสียงซอมบี้เดินป่ะนะ อืม ของเยอะจริง เฮ้ย มาละ เรียบร้อยบิชชิต ลอยแรงแล้วน้องบ้าว แม่งขำเม็ดแรกยิงไม่โดนไอ้เหี้ย ซ้ำไว้ก่อนแล้วกัน อืม อร่อยกำลังฟาร์มสไนอยู่ดีมาเอาของมาแจกซะงั้นนะดีจริงๆเลยไอ้หนุ่มคนนี้ โอ้โห แม่งเอ้ย เห็นกูอีก ผ่าต้นไม้ซะงั้นซะเด้อ เดี๋ยวแล้ววะ มึงอยู่ตรงนั้นไปนะ มึงหาหญ้าแดกในโรงนาไปนะ กูไปละ แม่งใครจะอยู่กับมึงวะเสดออยู่ไปก็โดนมึงกินตูดดิ โอ้โหเชี่ยแม่งไปแล้ว แม่งออกทางเดิมเลยนะ น่าจะนั่งดักไว้เว้ย แต่เราก็เดาไม่ถูกนี่หว่าว่าจะออกมา เข้าโบสถ์แม่งเลย ยืนยิงในโบสถ์เลยหวังว่าหลวงพ่อจะให้อภัย พกปืนเข้าโบสถ์ ไม่มี หวังว่าน่าจะลง เอ้ย มันน่าจะลงไปด้านล่างนะ ไอ้ตรงที่เป็นโซนบ้านเป็นโน เดี๋ยวขึ้นบันไดโบสถ์ดูก็ได้เผื่อเจอ นั่นน่ะ ไอ้พวกแถวๆนู้นน่ะ มีความเป็นไปได้อย่างถึงที่สุด โบสถ์เคลียร์ หลวงพ่อไม่พัก ไม่ควักสามแปดยิงก็บุญละ อืม มึงมายังไงนี่ไอ้หนุ่มคนนี้ ไข่แตกไอ้สัตว์ โดนปะวะ ไอ้เชี่ย เล็งนานไม่ได้ด้วยที่พวกเชี่ยนี่แม่งยิ่งโปรสไนกันอยู่ ไอ้เรามาเป็น beginner กลัวโดนมันสอยเอา อ้อมมาทางซ้ายทีนึง อย่านะ อย่าเจอกูนะ กูไม่มีอาวุธสู้นะ คิดว่าโดนไหม ผมไอ้เหี้ยตอนตอนเล็งจังหวะยิงนี่คือแบบคิดว่าไม่โดนนะ เรียบร้อยเหี้ยแดกขี้ ไม่โดนก็ไม่เหลือแล้ว นอนคุยกับขี้อยู่ตรงนู้น โอเคครบสองตัว เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเข้าโรงเรียนก่อน เราจะเคลียร์ของเข้าโรงเรียนกัน แต่แปลกตรงที่ว่าโดนนี่แหละแบบโดนได้ยังไงวะคือตอนยิงนั่นคือเซนส์บอกให้แบบอย่ายิงอย่ายิงเลยนั่นน่ะ แต่ก็เสือกโดนได้อยู่ โอเคกูศพครับผม จะโดนยิงไหมวะตรงนั้น ไม่ใช่พวกที่ว่าผมยิงไปตอนแรกแน่นอนอ่ะมันน่าจะมันน่าจะยังหาจุดเล็งผมอยู่ ไม่บ้านก็ที่ไหนสักที่ เอส เค เอส กระสุน เออกระเป๋าลูน ฟาร์แมช ปืนหัวดอ ปืนติด scope ไม่ได้ปืนหัวดอ ไม่เอา เฮ้ย เดี๋ยวนะเคลียร์ไปทีละอย่างแล้วกันนะเห็น อาร์ พี เค อยู่ มา อาร์ พี เค ขึ้นมือโอ้ยโคตรสวยแต่เสียดายติด scope ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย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 ไอ้หนุ่มใจเย็น น่าจะยิงจากสองชั้นนะ เดี๋ยวเราดักเลยแล้วกันเดี๋ยวเราดักด่านฟ้าเลยเผื่อมันจะมาลูดของผมว่ามันเห็นศพแน่ๆเดี๋ยวมันจะมาลูดของเดี๋ยวเราดัก ลาบก้อยลาบซีน
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
เอาไอ้เหี้ยศพหาย หายไวจังวะ เอาแล้วมันไม่มารูดศพอ่ะกูรอตั้งนาน โอ้ยเหี้ย โอ้ปวดหัวเลยเหี้ยกูยังไม่ได้รูดศพศพนั้น
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี
Where the fuck my shoes สู้ชูสู้ชูชูรองเท้าอะรองเท้าอยู่ไหน แค่อยากได้รองเท้าเฉยๆไม่ได้อยากได้อะไรเลยตอนนี้ โอ้ Put in boots Put in boot เขามีเก้าชีวิตจีมาเถอะ fucking G yeah เดินรองเท้าได้มาแล้วรองเท้าบูท Put in boots ว้าว ไปแล้วจ้าเดินทางกันต่อ บดมบมบดมดมบดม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  ข้ามมาวันต่อมาเลยดีกว่านะครับตอนเช้าๆคนน้อยๆฟาร์มกำลังเพลินๆและนี่ก็คือรีสอร์ทนะครับที่ที่ประจำเลยก็คือแบบว่ามันเป็นที่แบบคนจะมากันเยอะแล้วก็ของจะ drop ดีมากกระสุนอย่างดีปืนอย่างโหดแต่ถ้าว่านะครับมันมีฮอมาตกใกล้ๆก็เลยว่าเดินมาฟาร์มฮอสักหน่อยแล้วกันนะเผื่อได้ปืนดีๆกลับบ้านไป อืมอืมอืมแอสวาวโอ้ยปืนระบายเกาะเลยอันเนี้ยบอกเลยว่ายิงทีมีล่วงนะฮะแป๊บเดียวตาย อืมอ่า เอ เค พ่อบ้าน เอ เค กำนัน semi-auto บิไลก็ก็ดีนะเก็บไว้หน่อยดีกว่า เอ้ยนี่แหละของดีที่สุดอักคนเทพโอ้โห อักที่แต่งได้คืออักที่เป็นเทพอักที่แต่งไม่ได้กลับไปกันตีนโยนลงบ่อขี้ หมดแล้ววะ นึกว่าจะมีของเยอะกว่านี้นะโอ้ปืนเทพสองกระบอกนี่ยังไม่พอใจเหรอเนี่ย อะอาจาเอ๋ แหมชิวจังวะไอ้หนุ่มคนนี้ ไม่เห็นกูซะด้วยกำลังเพลินๆเลยนะไอ้หนุ่มรับลมเช้าเหรอพ่อหนุ่มน้อย เอา ทำลายป่าไอ้เฮียนี่ทำลายป่าเรียบร้อย อย่าว่ากันเลยนะไอ้หนูถ้าแกไม่ฆ่าข้าข้าก็จะฆ่าแก แต่เสียดายที่ข้าได้ฆ่าแกแกเลยไม่ได้ฆ่าข้าเรียบร้อยเยี่ยมปวดหัวเลยกูพูดอะไรลงไปวะเนี่ย เป็นนิวบี้น่าจะเพิ่งเกิดได้ไม่นานแล้วก็วิ่งฟาร์มมาเรื่อยๆ โอ้ของไม่ดีเท่าไหร่ไม่น่าทำร้ายเขาเลยอะเฉยน่าจะปล่อยเขาไปเดินเล่นสู่สุคติปลาดงพงไพรทั้งสวยงาม น่าจะปล่อยเขาไปเดินเล่น หวังว่าธรรมชาติจะโอบโอบอุ้มอารีเขา ให้ไปสู่สวงสวรรค์ What the fuck That is a magic my friend พิงกี้กูบินอยู่บนฟ้าวะ เขามองเธออยู่บนฟ้า อุ๊ยไอ้เชี่ยสะดุ้งเลยกู เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงฆ่าพิงกี้สวิงกี้กู เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ ไอ้เฮียนี่โหด ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ มึงฆ่าพิงกี้กูได้ยังไง ไอ้ระยำเอ้ย Jesus dude Jesus What the fuck What the fuck มึงขนเพื่อนมากินเนื้อพิงกี้กู ไม่ยอมหรอกนะ นี่แค้นนี้เพื่อสวิงกี้ ไปปลาไหล What the
It's been a long day
fuck
without you, my friend.
Five minutes later.
หิวเว้ยเอ้ยอู้เจอแพะพอดีเสร็จกูละมึงได้เวลาทำบาป อืม
ขอต้อนรับสู่ครัวเถื่อนนี่เนื้อแพะ ขั้นตอนที่สองหยิบกระทะออกมา จากนั้นก็วางถือไปหาพ่อ หยิบของไม่จำเป็นออก มึงจะแดกกระสุนเหรอ จากนั้นให้มึงยัดกระโปงแพะเข้าไปในกระทะ เสร็จแล้วก็จุดเตาแก๊ส ไม่จุดเดี๋ยวไม่ได้แดก
จากนั้นก็รอ
ในที่สุดมันก็ทอด นี่คือครั้งแรกที่กูใช้กระทะ ปกติบ้านกูใช้แต่เตาถ่าน
ไอ้พวกในเมืองไม่เคย
ใช้ดิเฮีย
อุ้ยจริงๆช็อตนี้มันค้างนานกว่านี้ได้สักประมาณ ห้าถึงแปด วินะครับแต่ในคลิปอาจจะแป๊บเดียว แม่งเอ้ยโดนหลอย
โอ้ยเฮียกูเพิ่งได้ลองใช้กระทะมึงฆ่ากูเลยอะผลกรรมจากการที่กูไปฆ่าแพะนั่นไงวะ แม่งเอ้ย คอมกูก็แหลกแหลกหาพ่อมึงอะยืนค้างเป็นแปดเก้าวิ ใครจะไปหนีพ้นไอ้สัตว์
ไอ้สัสพอโดนยิงตายผมก็กลับมาเก็บของใหม่นะครับแต่ก็ยังมีเสียงปืนที่เขายิงกันอยู่มันก็ยังยิงกันอยู่แหละแต่หลังจากที่ผมเก็บของเสร็จผมก็ไปเดินหาดูว่ามันยิงกันตรงไหนสุดท้ายก็ไม่เจอนะครับแล้วผมก็ไปฟาร์มฮอตกอีกที่หนึ่ง เนี่ยพวกคุณอะรู้จัก perfect stealth ป่ะเนี่ยผมจะทำให้ stealth ไม่แตกผีจะไม่เห็นผมสักตัวแบบว่าณจังงังเลยจงไม่เห็นกู เอ้เนี่ยเจอผม stealth ไม่แตกแล้วเปอร์เซ็นต์ ทำไมของมันดูกากๆวะ drop เหี้ยและหมวกเหลืองใครจะไปกล้าใส่วะ ปืนอะ อาวุธที่เอาไว้ต่อกรกับเราพวกแดกขี้อะมีไหม โหแม่ง drop อย่างกากเลยอันนี้น่าจะเป็น อะไรวะฮอของพวกฮอของพวก ยู เอส ใช่ไหมฮอพวกอเมริกามันจะ drop อะไรอะไรโง่ๆอย่างเงี้ย เอ็ม โฟร์ โอ้โหโคตรโหดได้มาละหนึ่งกระบอก ปืนปราบโป เดินวนมาสองรอบแม่งไม่มีอะไรละมีแต่ เอ็ม โฟร์ นี่แหละแม่งของอย่างกาก เอ็ม โฟร์ กับปืนพ่อใหญ่บ้าน เอ เค พ่อใหญ่บ้านของกากขนาดนี้มึงเอาไปบริจาควัดเถอะ มาแล้วรับเป็นพรานป่าก็ต้องซุ่มบนบ้าน อืม น่าจะดักกันที่นี่สักหน่อยนะ มันห่างไกลปืนเที่ยงยังวะไอหมู่บ้านเนี่ย เหมือนจะไม่มีคนมาเลย เอ้าเต็มหัวไม่ล่วง แม่งเอ้ย โอ๊ยเชี่ยแม่งรีบเกิน <laughs> ขาเกือบแหก อยู่ไหนจ้า ยังไม่ได้ไม่ได้เคลียร์โซนด้านโซนด้านในนะว่าจะไม่มีคนแม่งมีเฉย โอเคเหลือคอนเทนเนอร์ด้านหน้าอันนึงแล้วก็ฝั่งนู้น เดี๋ยวเคลียร์ไปทีละริมดีกว่า ใจเอ๋ อืมพันยาเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม ขอบใจที่ส่งเสียงจะได้ไม่ต้องหาให้นานอืม โอ้โห เซต Happy Meal เลยนี่ว่าเซตครอบครัวสุขสันต์อาวุธเริ่มต้นพร้อมปฏิบัติการล่าสุดเต็มพร้อมไพโรเนียด้วยปืนควาย ปืนควาย snipe ควาย ไอ้เหี้ยกูเปิดเซิร์ฟนี้มันไม่มี snipe ที่แบบหาง่ายกว่านี้แล้วเรื่องไงวะไพโรเนียนี่หาเจอยากยากนะ ไอซาวาน่าห้าร้อยห้าสิบนี่คือแบบยังเจอง่ายกว่าอีกอะ เออแต่แม่งเป็นเซตเซตรุ่นไก่จริงว่ะ แต่มันทำไมถึงวิ่งมาที่นี่เลยวะมันไม่ฟาร์มที่อื่นเลยเหรอ โหแม่งใจถึงพึ่งได้อย่างไว้หนุ่มคนนี้กะมาฟาร์มจุดแบบจุดใหญ่ๆอย่างเดียวเลยเนี่ยเรา แสดงว่ามันเตรียมตัวไปรีสอร์ทมันน่าจะเตรียมตัวไปรีสอร์ทแหละที่นี่ไม่มีที่ไหนที่แบบจะเป็น loot ดีๆเท่ารีสอร์ทแล้วอะ พูดถึงรีสอร์ทแล้วก็มาฟาร์มรีสอร์ทกันเลยดีกว่านะครับผมรีสอร์ทในที่นี้เป็นรีสอร์ทเนปจูนนะฮะถ้าจำชื่อไม่ผิดจะเป็นรีสอร์ทที่มีอัตราการ drop อยู่ที่ประมาณเอ่อ tier สองเกือบจะ tier one ด้วยซ้ำนะครับคือของที่อยู่ในนี้ถ้าถ้าไปถูกช่วงที่มันเป็นของเทพๆจริงก็จะเทพยาวเลยนะฮะแต่แน่นอนนะครับว่าถ้าแม่งเทพขนาดนี้ใครมันจะไม่มากันนะที่นี่เลยเป็นจุดดักฟาร์มที่ดีเลยด้วยความที่รีสอร์ทนี้มันเป็นพื้นที่ราบเรียบลุ่มต่ำนะครับแล้วรอบๆข้างคือเนินสูงมาเลยสามารถมองเข้ามาในค่ายได้จากทุกทิศทุกด้านไม่ว่าจะเป็นฝั่งกูลัชหรือฝั่งเขาเดียวกันเพราะงั้นแล้วการมาฟาร์มที่นี่คนเดียวอาจจะต้องรวดเร็วว่องไวแล้วก็ระวังกับดักด้วยนะเพราะแม่งจังไรกันทุกตัวเลยใครที่อยู่ที่เนี่ย อืมฮึตอนกลางคืนนี่แหละผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะชอบเลย แบทแมนเขาถูกใจกลางคืนเพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะไม่มีใครมองเห็นเขาไงล่ะ นั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมผมชอบเดินทางตอนกลางคืน โอเค และรู้สึกว่าบอนสติลจะมี เหตุด่วนเหตุร้ายนะเนี่ยดูจาก ควันสีขาวๆแล้วคงไม่มีใครก่อกองไฟและเล่นระนาดกันหรอก จริงๆแล้วผมได้ยินเสียงปืนนะครับมาจากที่นี่ค่อนข้างบ่อยแล้วก็นานมากๆผมเลยแบบ มาลองเขาเรียกว่าอย่างนะมามา search หาบอกมาเบิง อืม บอกมุมนี้ไม่เหมาะ ไอ้ตอนที่ผมอยู่นี่คืออย่ามาอยู่ตามผมนะครับมันมันไม่ใช่อะไรที่แบบควรจะอยู่เลยทางโล่งแล้วก็ทางผ่านด้วย แต่นี่คือผมเขาเรียกว่าอะไรนะเราสังเกตการก่อน เออเผื่อมีคอนวอยเดินผ่านแถวๆนี้เราก็จะจัดจ้าเอ๋เขาหน่อย เฉยพูดไปแล้วก็ดูไปนี่มันลกลักจริงๆไม่รู้จะเอาสมาธิไปลงกับอะไรก่อนดีอ่ะ <laughs> อืม เสียงปืนเงียบไปแล้วอ่ะ แม่งเวลามาถึงที่ไรนี่คือแบบเป็นแชงคูดปะเนี่ยอยู่สงคราม ต้องเช็คบริเวณริมป่าด้วยนะริมป่าแถวๆนี้คือแบบ บริเวณนี้อันตรายทุกที่เลยบนบนบนเนินเขารอบเนี้ย ไอเฮียสี่สุบทวินแคมวิ่งผ่านบ้านกูเฉย อืมดักอยู่นานละมันก็ไม่นานมากหรอกเรามาถึงที่นี่ยังไม่ถึงสิบนาทีเลย แต่ก็เสียงปืนไม่มีเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวผมจะดักอยู่สักหน่อยแล้วกันนะ โอ้ เอาเว้ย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  โบะเรียบร้อยไปหนึ่งครับยืนริมทาง เล็งอะไร มันเล็งขึ้นบนหอแสดงว่าบนหอน่าจะมีคนฮะแต่เราส่องไม่ได้ และผมก็ว่าไม่ไม่ดักบนหอด้วยเผื่อเราจะโดนล้วง โอเค เราเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เพราะว่าเราอาจจะโดนล้วงได้ผมก็เลยวิ่งมาแถวๆนี้เพื่อดูสถานการณ์เพราะมันมองเห็นด้านทางเข้าได้ชัดมากเลยไงชัดปะวะ นิดนึงแหละนิดนึงแหละอย่างนั้นก็หน้าต่างเอ่อ ยังพูดไม่ทันจบเลยหน้าต่างบานนั่นแหละใช่ แล้วถ้าถามว่าผมจะเข้าไปเอาของที่ตัวที่ผมยิงได้ไหมผมบอกแล้วว่าไม่นะครับ กลัวตาย แค่ได้ยิงก็พอใจและสุขใจเกินพอละ เอาของไม่ได้เล่นคนเดียวแล้วเราไม่เก่งด้วย เราไม่กล้าพอนะไปเชี่ยมันวัดไม่ติดวะ มันติดบั๊กใบไม้เฉย เฮ้ย มันมันมีลมหรือฝุ่นแมคคาริมามันมาขวางจอเลยวัดไม่ได้เนี่ยอย่างไรกูวิ่งหัวปั่นเลย แต่คงไม่เกินสองร้อยหรอก ไม่เกินสองสามร้อยกว่าๆหรอกยิงเผื่อ ผมเข้าไปเก็บของไม่ได้อะเผื่อถ้าเราเข้าไปอาจจะโดนล้วงได้คือเก็บนะเก็บได้มันมีตัวตัวที่สองเราเก็บได้เว้ยแต่แบบว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เรารอจนกว่าเซิร์ฟจะรี ผมจะให้เซิร์ฟรีรีของในตัวมันหายให้หมดเลย กูไม่ได้มึงก็บ่ต้องได้ จากนี้เราแค่เฝ้าของไว้ครับไม่ให้มันมีใครมาขวางเรา ตอนเช้าๆอย่างนี้ก็ต้อง breakfast breakfast เด้อครับอืมนั่งจ้วกข้าวเหนียวกันเด้อจักหน่อย <laughs> ชิวชิบหายแม่งอยู่เขตสงครามซะด้วย อืม ไม่มีอะไรใช่ไหมครับหลอนๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเสียวสันหลัง บ่มี สงสัยภาพหลอน ลืมกินข้าวตาลาย อืม อืม ผมมันได้ยิน อ่านั่นแน่กูว่าแล้วอะไรได้ยิน ท่าที่เขาล้มลงไปนั้นช่างฮาเลลูยามาก อยู่ๆเขาก็ กูว่าแล้วได้ยินเสียงเฮี้ยอะไรแบบมันเบามากเลยนะ อ่าอย่ายิงกูนะ กูแค่จะเก็บของอย่ายิงกูนะ แม่งเอ้ย ให้กูได้เก็บเป็นสักโบนัสเถอะวะ เอออย่างน้อยๆอ่ะ ดูสิแกมีอะไร อืม อืม ก็ไม่แย่นะ อืมมีหลอดเหลืองด้วยโอ้โหนี่เสพยาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ของมันก็แบบ newbie มากๆไพโรเนียอีกแล้ว มันหาง่ายกว่า ซาวาน่ากับ ซี อาร์ ห้าสองแปดหรอวะเนี่ย What the fuck What the ทำไมพวกมึงอยากใช้แต่ไพโรเนียวะ เข้าใจความรู้สึกแหละตอนกูเห็นไพโรเนียครั้งแรกกูก็อยากใช้อะ พอรู้ความจริงว่าแม่งลูกห้าแล้วแม่งโยนทิ้งข้างป่า อืม ฮันเน่ ไอ้เหี้ยมึงนี้ดิไอ้สัตว์ยิง เฮ้ย เอาโห โอ้ เอ้า อ้าว หลอดข่าวหรือตั้งเยอะมึงรีบหายใจหมดไปไหนเนี่ยคนเราก็หายใจได้เกือบนาทีเลยนะเว้ยคนธรรมดาอย่างเราเรา ยิ่ง ยิ่งเป็นพวกวิ่งตั้งแต่สุดแมปซ้ายไปถึงสุดแมปขวาแล้วก็การหายใจได้สิบนาทีอ่ะ โอ้ยเฮียเอ้ย แต่ตอนมันวิ่งกลับมาทางขวาทำไมกูไม่เล็งยิงดักไว้ว่าอาจจะยิงได้ก็ได้นะโทษโทษโทษคิดเฮียอะไรไม่ทันเลยโอ้ ช่างแม่ง เฝ้าต่อดีกว่ารอเซิร์ฟรี ว่าแต่สงครามมันจบแล้วเหรอวะแชงคุดมันอยู่สงครามไปแล้วเหรอหรือยังไงวะเนี่ยทำไมมันเงียบกันจังวะเงียบนานด้วยนะ อย่าออกมาหล่อยนะมึง ยิงนะเว้ยไม่ได้ขู่นะเว้ยปืนนะไม่ใช่สากกระเบือ อืม ฮะเนี่ย เรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ฝากไว้ไอ้เหี้ย เพราะเพื่อนมึงขโมยของกูมึงเลยต้องมารับผลกรรมแทนกูไปแล้วเสด็จเซิร์ฟรีแล้วกูกลับกูกลับฐานแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วอยู่ไปก็ตายห่า อืม ขอร้องละอย่าเห็นกูนะ นะจังงังจงไม่เห็นกูกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว เฮ้ยแม่งหาแล้วโอ้ผีเยอะจังวะอย่าทุบกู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 ไอสัตว์เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้กูมา คอนทกทกกระดอไอสัตว์คอนสลาตันกูนะฮะ อืมอืมกูคือเทพเจ้าสายทอสายพอ มึงแก้วมึงแก้วไอ้เหี้ยโล้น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  ทุบแม่งเลยค้อนทอกระดอก เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ เออเฮ้ยมันตบกัดเขาได้ไงอ่ะ เอาเฮ้ยตบไม่เข้า เอาเหี้ยแล้วไอ้สัตว์นี่ไอ้เหี้ยนี่เปิด god mode ผีพ่อเปิด god mode ไอ้สัตว์กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยโล้นเฮ้ยไอ้ บักเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า ไอ้ โอ้ยทำไมโดนตบรัวๆเลยเอ้ยเดี๋ยวทำไมกาดกูกันไม่ได้เนี่ย อืม ไอ้สัตว์เอ้ยมันเป็นกอก๊อตหรือบูชเชอร์มันเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจตี <laughs> ไม่ฟังกูเลย ขอร้องสักคำได้ไหม ไอ้สัตว์ ก็นะครับหลังจากที่ผมโดนผีตบขี้แตกเมื่อกี้นะครับผมก็ออกมาได้แล้วนะครับออกเข้าเกมใหม่ด้วยงั้นกูตายแล้วเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็มาเจอคนที่กูรัชนะครับ คือแบบ เฮ้ยเอาหน่อยดีวะถึงเลือดกูจะไม่เต็มถึงของกูจะเยอะ แต่เราซุ่มยิงอ่ะนั่นไงนั่นไง เราซุ่มยิงอ่ะ เรียบร้อยอ่ะเฮ้ย โอ้โหมึง มึงใส่เกราะอะไรวะแม่งวิ่งฉิวเลย เฮ้ยซาวาน่านะเฮ้ย นักล่าแห่งทุ่งกว้างแห่งทุ่งหญ้าซาวาน่านี่คือฉายาของปืนนี้นะเว้ย นักล่าผู้เกรียงไกรอ่ะ โอ้โหกูเกี้ยวไก่เลยไอ้เหี้ยกูกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วเสด็จกูไป กูกลับโอ้โหเนี่ยไม่เลือดมึงเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยไม่มึงถึกจังวะ เฮ้ยนี่เปิด God Mode ไอ้นี่น่ากลัวว่ะไม่เข้าไปล่าหรอกบอกให้ เลือดเหลือแค่นี้เสด็จกูไม่ห้าแล้วผมขอโทษครับพี่ ไปแล้วจบกูไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูจบชีวิต เป็นไงบ้างครับสำหรับ Homeless Solo ใน DayZ ผมว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมก็ใน episode นี้ผมว่ามันเป็น episode ที่ก็สนุกดีนะเป็นการวิ่งเล่นทั่ว map ที่แบบ <sighs> ไม่คิดว่าผมจะมานั่งทำคลิปอะไรอย่างนี้นะ <laughs> มันใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานมากๆไปวันๆเลยปกติผมเล่นแค่วันละ สองสาม ชั่วโมงผมก็เลิกแล้วอันนี้คือแบบเล่นต่อกันยาวมากๆอ่ะ <laughs> ก็นะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ในคลิปวิดีโออื่นก็เช่นกันนะครับส่วนใน episode นี้อาจจะเล่นแค่ snipe เป็นหลักนะเพราะผมยังไม่ค่อยเก่งเรื่องการต่อสู้ในระยะประชิดกำลังฝึกอยู่แล้วก็พยายามควบคุมร่างกายไม่ให้เออเสถียรภาพมันเสียสมดุลเนี้ยเอาเป็นว่าขอบคุณมากที่รับชมเราสวัสดีแล้วดูนะผมมีอะไร อยากให้ผมปรับปรุงบอกได้นะฮะขอบคุณมากครับ fuck yeah baby.